ไม่รู้อะ ฮะ เห็นมันมารอกัน <laughs> หนาจริง <laughs> ฮะ เอาดิ ขี่ควายกินหญ้าครับ เนี่ย
นี่แหละครับ วิถี นี่แหละครับ วิถีเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไปแล้วครับ ยอดแค่ไหนครับ ไปเลย ไปแล้วครับ รู้จักคอกด้วยครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับ สุดยอดครับ รู้จักคอกสู่ตัวครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับ ไผว่าควายโง่ครับ มันบ่โง่เด้ครับ มันฉลาดเด้ครับ ควายครับ สุดยอดเลยครับ พุ้นผู้หนึ่งลังลงใส่ด่างครับ ลงใส่ด่างอยู่ครับผู้หนึ่ง ห่านเป็ดฮ้องเต็มอดๆ นั่นนะครับ คอกไผคอกมันเลยครับ ไปเลยพุ้น ย่างก้อยๆ เข้าคอกเจ้าของ เข้าท่าครับ วิถีเลี้ยงควายครับ นี่แหละครับ คอกไผคอกมันเลย ฮอดคอกกึก ว่านะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เมืองทองครับ